Hello everyone, welcome you to my channel. Come to join me, come to see what I doing today, what I been doing in the day when my husband go to work, when the kid go to school. That what I do, my friend. This my job. Come to join me, my friend. Thank you for coming. ว่าพี่ภา ก็ไม่ลำบากก็ไม่สบายนะคะ ก็ทำงานเหมือนทุกคนไปนะคะ ยุ่งยึกยักยึกยักอยู่ทั้งวันนะคะ ไม่ทำตรงนู้นก็มีตรงนี้ให้ทำนะคะ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ ก็ ซักรีดนะคะ รีดเมื่อวานนี้รีดไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าสีดำนะคะ วันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้ามีสีนะคะ พี่ภาจะซักเป็นสามชุดด้วยกันนะคะ สีขาวสีดำแล้วก็พวกสีเข้มๆอย่างนี้ใส่รวมกันได้ค่ะ สีแดงสีเหลือง นะคะ ทำให้มันง่ายมันก็ง่ายค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำให้มันยากมันก็ยากค่ะ รีดไปก็ ดูเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ช่วยเพื่อนๆไปด้วยนะคะ พี่ภาขึ้น อยู่กับช่วยน้องเขาอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างล่ะคะเพื่อนๆ เห็นพี่ภารีดผ้าแล้วอยากจะรีดมั่งแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อย่าอิจฉาพี่ภาเลยนะคะ กาแฟก็จะเย็นแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตจิบกาแฟสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ จะได้มีแรงนะคะ ก่อนที่เขาจะเย็นไปซะก่อน ทำไปจิบไปพอเหนื่อยก็จิบกาแฟนะคะ นี่ก็อุ่นไป2รอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปฟังเพลงไปคุยกับเพื่อนไป ด้วยก็เพลินไปนะคะ เวลามันก็ผ่านไปเร็วนะคะเพื่อนๆ พี่ภาจะบอกความลับของพี่ภานะคะ พี่ภารีดหมดค่ะ แม้แต่ถุงเท้านะคะ พอรีด เมื่อก่อนนะ แต่ถ้าพี่ภายุ่งพี่ภาก็ไม่ทำนะคะ ถ้าไม่ยุ่งพี่ภาก็จะทำนะคะ เพราะว่าเครื่องอบออกมาจากเครื่องอบใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่ยุ่ยี่นะคะ มันจะพับได้เลยนะคะ แต่ถ้า พี่ภาอบเสร็จแล้วพี่ภาไม่มีเวลาไปพับณตอนนั้นนะคะ มันก็จะยุ่ยี่พี่ภาก็ได้รีดนะคะ แต่มันไม่ได้ยากไม่ได้อะไรมากมายเลยค่ะทำไปแล้วก็ความสุขเราทำให้คนที่เรารักนะคะ มันก็มีความสุขนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนตอนลูกๆอยู่ครบนะคะ ตอนนั้นที่ว่าเขายังไม่ออกบ้านออกเรือนไปนะคะ พี่ภาน่ะซักผ้าทีรีดผ้าทีน่ะต้องเอาใส่ตะกร้า2ตะกร้า3ตะกร้านะคะ ถึงจะพอนะคะ ยิ่งลูกสาวพี่ภาคนโตนะคะ ก็จะ ชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็น้องเจมส์นี่ร้ายสุดเพื่อน เปลี่ยน3ครั้งต่อวัน แม่ก็ซักไปเหอะ นะคะ ตอนนี้เหลือนิดเดียวนะคะ เหลือกันอยู่3คนหลอมแหลมหลอมแหลมนะคะ ก็เลยมีเวลาเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็ใกล้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไปด้วยคุยกับเพื่อนๆไปด้วยเห็นโทรศัพท์ที่วาง เอียงอยู่นั่นไหมคะนั่นก็คุยกับเพื่อน อีกช่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอจิบกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้พี่ภาเสมอมานะคะ พี่ภาก็พยายามค่ะพยายามไปดูให้เพื่อนๆไปสนับสนุนให้เพื่อนๆนะคะ ก็ยังไง ถ้าเกิด ไปแล้วเพื่อนๆก็คอยดูนะคะถ้าเกิดไม่เอาช่องใหญ่ไปพี่ภาก็จะเอาช่องรองของพี่ภาไปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนผ่าน ไปแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยเร็วนะคะ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เห็นเพื่อนๆนะคะได้ครบแล้ว ได้ถึงฝั่งถึงฝาเพราะรู้ว่าเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายนะคะ เหนื่อยกายก็คงจะไม่เท่าไหร่นะคะแต่ส่วนมากจะเหนื่อยใจนะคะแต่อย่าท้อนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่าท้อนะคะถ้าเราไม่ทำตรงนู้นเราก็มานั่งทำเหมือนพี่ภาน่ะนั่งรีดไปอะไรไปพอเสร็จงานบ้านงานช่องเสร็จแล้วพี่ภาก็ จะแวบไปหาเพื่อนๆนะคะแต่สำหรับของพี่ภาน่ะพี่ภามีเวลาเยอะพี่ภาก็เพราะว่าพี่ภาอยู่บ้านเฉยๆนะคะพี่ภาก็จะเปิด ทิ้งเอาไว้นะคะ จอหนึ่งสองจอก็ช่วยเพื่อนๆได้ไปหลายคนนะคะ บางทีดูจนจบแล้วก็ลืมคอมเมนต์นะคะก็ผ่านไปอีกอันหนึ่งคนไหนมี playlist ก็ดีหน่อยนะคะพี่ภาก็จะไปดู playlist ให้ นะคะพี่ภาก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนดีที่สุดนะคะ ในทางของพี่ภานะคะ ทางที่ดีที่สุดคือมันอยู่ที่ใจเราถ้าเราอยากจะช่วยนะคะบางคนก็บอกอย่าไปดู playlist บางคนก็บอกดู playlist พี่ภาก็ไม่รู้จะทำอะไร หันไปหันมาพี่ภาไหนสะดวกก็เอาอันนั้นนะคะก็พยายามไปให้เพื่อนๆนะคะ เวลาเปิดไปนะคะคนไหนที่เขามีโฆษณาพี่ภาก็จะเปิดทิ้งไว้ให้โฆษณามันวิ่ง นะคะคนไหนที่ยังไม่ได้โฆษณาเข้าโฆษณายังไม่เข้าก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทางพี่ทูบเขาก็จะให้ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีโฆษณากันหมดนะคะแต่มันจะสั้นกว่าคนที่เขาได้แล้วนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่เขาได้แล้วเขากำลังเก็บเหรียญก็ช่วยๆกันไปนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะช่วยพี่ภาทำงานกันเหงื่อแตกกันเป็นแถวเลยเห็นไหม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้พี่ภาเสมอมานะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือชีวิตบ้านๆของพี่ภานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณที่เมตตาสงสารพี่ภานะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ภาให้คนแก่ไม่เหงานะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขมากกับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ